สวัสดีครับวันนี้กับร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับวันนี้ได้มีโอกาสต้อนรับคุณพี่ปรเมศนะครับ ติดกันไปหลายคันแล้วนะครับในแก๊งนะครับกับสำหรับแผ่นALUCOนะครับ แผ่นกันความร้อนฝากระโปรงรถนะครับกันความร้อนได้ถึงสามร้อยองศาเลยทีเดียวนะครับนี่นะฮะแล้วก็อยู่ได้ยาวนานถึงสิบปีนะครับสำหรับท่านลูกค้าท่านไหนที่อยากให้ฝากระโปรงรถไม่ซีดหมองนะครับก็สามารถทักทายเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ